หลังมาร์คขาดการติดต่อจากฝั่งโลกไปพวกทางสมาพันธ์ก็ไม่ได้ข่าวจากฝั่งนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นก็เพราะสงครามระหว่างโลกกับพวกเทคนิเชียนนั้นกำลังปะทุรุนแรงมากขึ้นถึงขีดสุดและมีการยกพลเข้ามาหวังจะยึดครองดาวกันเลยทีเดียวแน่นอนว่าฝั่งโลกยอมไม่ได้อยู่แล้วครับเล็กซ์ที่เป็นผู้ครองโลกอยู่เบื้องหลังจึงจับมือกับพันธมิตรสำคัญอย่างพวกวิลทรัมที่นำโดยจักรพรรดิโนแลนจนสุดท้ายแล้วถึงเราจะไม่รู้ว่าชนวนเหตุในการทำศึกสงครามครั้งนี้คือสิ่งใดช่วง time skip ห้าปีที่มาร์คหายตัวไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ตอนนี้มันก็จบลงแล้วด้วยชัยชนะของชาวโลกและชาววิลทรัมแต่ถึงแม้จะชนะก็จริงนะครับแต่สภาพบ้านเมืองก็เรียกว่าเละเทะไม่เป็นท่าอยู่ดีและพวกเทคนิเชียนก็ฝากรอยแผลในใจเอาไว้ให้กับผู้คนมากมายเล็กซ์ในฐานะผู้นำโลกเจรจากับโนแลนให้จัดการพวกนั้นให้จบๆอย่าปล่อยทิ้งไว้เป็นหนามยอกอกในภายหลังถึงเขาจะเคารพในการตัดสินใจของโนแลนว่าควรไว้ชีวิตพวกมันแบบที่เคยไว้ชีวิต Thragg ก็เถอะแต่ไงซะก็ไม่ควรปล่อยพวกมันไว้อยู่ดีคุณเห็นไหมว่าพวกมันทำอะไรลงไปบ้างตลอดหลายปีที่พวกมันทำกับชาวโลกนี่คือสงครามนะผมรู้ว่าคุณคิดยังไงแต่มันต้องจบลงตอนนี้มองไปที่พวกตัวประหลาดพวกนี้สิพวกมันจะไม่ยอมหยุดและมันจะกลับมาถล่มโลกอีกแน่และถ้าไม่ใช่พวกเราที่โดนเหยื่อรายต่อไปก็จะต้องเป็นโลกที่เต็มไปด้วยผู้บริสุทธิ์อีกมากมายเพราะงั้นคุณต้องลงมือแล้วล่ะโนแลนเล็กซ์พูดให้ความกระจ่างกับจักรพรรดิโนแลนที่คว้าคอเทคนิเชียนคนสุดท้ายขึ้นมาอยู่และแน่นอนเขาตัดสินใจเผด็จศึกให้จบตามที่เล็กซ์ได้ขอเอาไว้โดยที่โนแลนเขาจะไม่รู้สึกผิดเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วซึ่งต่อจากนี้เราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครึ่งทศวรรษเล็กซ์ในฐานะผู้นำของโลกโนแลนผู้นำของวิลทรัมที่อาศัยอยู่บนโลกทั้งสองฝ่ายนั้นมีภารกิจร่วมกันมาหลายหนหลักๆก็คือเพื่อปกป้องโลกใบนี้ให้ปลอดภัยนั่นแหละคุณยังคงเป็นผู้นำที่ดีอยู่วันยังค่ำนะโนแลนคุณคือตัวอย่างชั้นดีของชาววิลทรัมที่น่าเกรงขามการลงมือในครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นผู้พิชิตหรือเป็นฆาตกรอะไรเลยแต่คุณคือผู้กอบกู้โลกต่างหากเล็กซ์เรียกว่าอวยโนแลนในฐานะพันธมิตรแบบสุดตัวคือมันก็จะดีกับเขาในแง่ของการไม่ต้องมีวิลทรัมเป็นศัตรูแถมยังช่วยเพิ่มกำลังเสริมให้โลกแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะด้วยคือผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าไม่มีคุณผมจะยังช่วยปกป้องโลกนี้ได้อยู่ไหมมันดีมากๆเลยนะที่มีพวกคุณอยู่เคียงข้างพวกเราชาวโลกแล้วเล็กซ์ก็บอกว่าเราจะยังคงช่วยกันฟื้นฟูบูรณะโลกนี้กันต่อไปแล้วเราจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งไม่เกรงกลัวศัตรูหน้าไหนทั้งนั้นซึ่งโนแลนเองก็เห็นด้วยครับเขารู้สึกดีมากๆที่ศึกนี้มันจบลงสักทีก่อนจะขอบคุณเล็กซ์จากปากของตัวเองขอบใจนายด้วยนะเล็กซ์นายเป็นสหายที่ดีจริงๆแล้วภาพทางฝั่งโลกก็จะตัดไปทิ้งให้เราอดคิดไม่ได้ว่าถ้ามาร์คเขารู้เรื่องนี้เข้ามาร์คจะรู้สึกยังไงเมื่อรู้ว่าพ่อตัวเองเนี่ยไม่ใช่แค่ยอมให้เล็กซ์ครองโลกอย่างเดียวนะแต่ตอนนี้เขากลายเป็นสหายกับคนที่มาร์คเหม็นหน้าที่สุดไปแล้วอีกด้วยงานนี้ท่าทางจบไม่สวยแน่นอนแหละครับก่อนที่ภาพจะตัดมาทางฝั่งของเทเลสเคลียร์ในอีกฟากของจักรวาลบ้างอเลน ถูกพาตัวมารักษาที่โรงพยาบาลหลังจากถูกเอเลียหนึ่งในลูกขุนของสมาพันธ์ดาวเคราะห์หักหลังเข้าอย่างจังสภาพของเขาเนี่ยเรียกว่าสาหัสเอาเรื่องครับอวัยวะไม่ครบเลยสักส่วนแต่ก็ยังดีที่เขายังทนพิษบาดแผลได้และสื่อสารได้ตามปกติก็เลยคุยกันรู้เรื่องโดยเราจะเห็นว่ามีโอลิเวอร์มีมาร์คมีอีฟกับเทอร่ามาเยี่ยมกันพร้อมหน้าเลยด้วยเราเนี่ยรีบมาแบบด่วนจีเลยนะตอนที่ข่าวนายอ่ะขอโทษด้วยนะเพื่อนที่เราไม่ได้อยู่กับนายตอนเกิดเรื่องมาร์ครีบขอโทษอันเลนใหญ่เลยแต่อันเลนก็บอกว่าไม่ต้องขอโทษหรอกมาร์คมันไม่ใช่ความผิดใครเลยเหตุการณ์นี้มันเกินควบคุมไปหน่อยเพราะดันเป็นคนในของเราที่ทรยศกันเองสัญญาณเตือนต่างๆมันก็เลยไม่มีท่าทีว่าจะส่งข่าวมาสักนิดเดียวเลยซึ่งมาร์คเองก็เลยงงมากๆว่าอยู่ๆเอเลียเป็นอะไรของเธอก็ไม่รู้เนี่ยหรือว่าเธอทำงานให้กับ Thragg หรือเปล่านายคิดว่ามีหนึ่งในพวกเราเป็นไส้ศึกอย่างนั้นเหรอแต่อันเลนบอกว่าไม่ไม่เกี่ยวหรอกในเคสของเอเลียคือเธอต้องการจะล้มล้างอำนาจของฉันเฉยๆเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอื่นแอบแฝงแต่ว่าในจังหวะนี้ให้เราสังเกตสีหน้าของโอลิเวอร์ให้ดีนะครับขณะที่ทุกคนไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่คนที่รู้อยู่เต็มอกก็คือโอลิเวอร์เพราะเขาเป็นไส้ศึกตัวจริงไม่ใช่เอเลียหรอกครับแถมไอ้ที่แย่ก็คือโอลิเวอร์เนี่ยมันดันเป็นคนใกล้ตัวพวกเขามากที่สุดอย่างน้องชายมาร์คอีกต่างหากโดยระหว่างที่คุยคุยกันอยู่อีฟก็จะถามถึงเทเลียแฟนของอันเลนว่านี่เธอไม่อยู่เหรออ๋อเทเลียน่ะเหรอเธอออกไปหาอะไรกินเนี่ยเดี๋ยวก็คงกลับมามั้งแต่ว่าเธอกลับมากับ เรียกว่ายังไม่ทันจะได้บอกเลยว่าเทเลียนั้นออกไปกับใครเจ้าตัวก็ดันโผล่มาซะก่อนจนอันเลนเนี่ยอุทานออกมาเลยว่าชิบหายแล้วไงตูเพราะไอคนที่ไปกับเธอนั้นมันคือเจ้าคูเบียนแฟนเก่าลับๆของอีฟนั่นเองโอ้เออฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะอยู่ที่นี่นะเนี่ยเทเลียก็ตกใจเหมือนกันพอรู้ว่าอีฟไม่กินเส้นกับคูเบียนมาสักพักหนึ่งแล้วแถมมาร์คที่เป็นสามีตัวจริงเนี่ยก็ดันยังอยู่ที่นี่ด้วยกันด้วยในช่วงนี้อีฟก็เลยจะพามาร์คกับเทอร่าไปให้พ้นหน้าไอ้หมอนั่นทำเอามาร์คงงอยู่เหมือนกันว่าอีฟอยู่ดีๆก็เป็นอะไรไอ้เจ้าตัวฟ้านี่มันเป็นใครกันนะแต่สุดท้ายก็มาถึงบางอ้อจนได้แหละดูจากท่าทีแล้วหมอนี่คงจะเป็นคูเบียนที่อีฟเคยเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนว่าแล้วทั้งสามก็จะเดินออกไปโดยมีเทอร่า bye bye อันเลนด้วยประโยคจี๊ดๆที่ว่า bye bye ค่ะลุงด้วนอันเลนก็เรียกว่าปากแจ๋วแต่เด็กเลยนะครับเนี่ยแต่ประเด็นคือเจ้าคูเบียนมันไม่รามือครับและอยากจะขอคุยปรับความเข้าใจกับอีฟให้ได้ feel แบบจะมาขอคืนดีนั่นแหละแต่อีฟเธอไม่ยอมไงถ้าจะคุยอะไรอ่ะก็คุยต่อหน้าสามีฉันมาร์คจะต้องรับรู้ด้วยทุกอย่างขณะที่มาร์คเองด้วยความ friendly จัดก็จะทักทายหมอนั่นแต่คูเบียนกลับยิงใส่เฮ้ยฉันรู้หรอกว่านายเป็นใครแล้วก็ร่ายยาวด้วยประโยคสุดเหยียดที่แต่ละอย่างนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมาทั้งต่อหน้ามาร์คอีฟแล้วก็เด็กน้อยอย่างเทอร่าอีกด้วยแหละครับโดยใจความที่คูเบียนพูดมามันก็จะประมาณว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะมาบอกอีฟตรงๆแหละว่าอีฟเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตชีวาเธอเป็นพวกสดใส และสมควรจะได้เจอใครที่ทำให้เธอมีความสุขกว่าพ่อหนุ่มคนนี้ คือข้าเนี่ยเศร้ามากๆเลยนะ พอรู้ว่าเจ้าจะต้องจมปลักกับพวกชั้นต่ำอย่างนี้ อย่างน้อยก็ทำเพื่อตัวเองเถอะนะ ก่อนพี่แกจะเข้าเรื่องอย่างว่า ข้ารู้ว่าไอ้หมอเนี่ยมันไม่มีทางทำให้เจ้ารู้สึกดีได้เท่าที่ข้าทำหรอกเว้ย แต่ก่อนที่จะพูดต่อไปเนี่ยพี่แกกลับโดนอีฟสวมหมัดชมพูซัดเข้าอย่างจังซะก่อน เป็นซีนที่ถูกใจเทอร่ายิ่งนัก หมอนั่นพูดพูดพูดแล้วก็พูด หนูไม่เข้าใจหรอกนะว่าเขาพูดอะไรอ่ะ แต่หนูชอบที่หมามีซัดเขาสมอบทั้งที่ยังพูดไม่จบด้วยซ้ำ แบบเนี้ยมันโคตรเจ๋ง หนู love เลย ใช่ครับ นี่คือคำพูดจากปากเด็กน้อยวัยห้าขวบที่ตอนหลังอีฟจะไปเคลียร์กับครูเบียนให้จบๆ โดยมีมาร์คคอยสอนว่าการต่อยหน้าคนแบบนี้มันไม่ดีนะลูก แต่ถ้าว่าโอลิเวอร์ที่เราทราบกันดีเนี่ยพี่แกมีความห้าวอยู่ในตัวตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ก็เลยสอนเทอร่าว่าอืมจริงๆต่อยหน้าคนมันก็มีความเจ๋งอยู่หน่อยๆนะหลานรัก จนโอลิเวอร์เนี่ยโดนมาร์คดุเขาให้เฮ้อพี่ช่างมันเถอะนะยังไงหมอนั่นเนี่ยมันก็น่าโดนอยู่แล้วอะมาร์คก็เลยเห็นด้วยหน่อยๆอืมจะว่าไปมันก็น่าโดนจริงๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะฉันก็ไม่ได้เกลียดเจ้าคูเบียนอะไรเนี่ยหรอกนะ ก็เข้าใจสถานการณ์ดี สุดท้ายถ้าทุกคนเคลียร์กันจบแล้วมายืนอยู่ตรงจุดที่ถูกต้อง มันก็เคลียร์ได้สบาย แต่พอดีเราไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่อ่ะ มาร์คบอกกับโอลิเวอร์ และว่าแล้วเทเลียก็จะเดินมาเสริมว่าอีฟเนี่ยเคยรักพี่ชายฉันมากๆ พวกเขาเคยอยู่ด้วยกันสุขสบายดี และเขาก็ทำให้เธอ happy จริงๆด้วย แต่ปัญหาคืออีฟเนี่ยเธอให้ความสนใจกับเจ้าตัวน้อยนั่นจนเกินไป มันขัดกับหลักของคนของเราไปหน่อย พอดีพวกเราไม่ค่อยถูกกับเด็กสักเท่าไหร่อ่ะ สุดท้ายครูเบียนก็เลยให้เธอเลือก และเธอก็เลือกลูกของตัวเองนั่นแหละตอนนี้เราก็เลยรู้เหตุผลว่าทำไมทั้งสองถึงเลิกกันนะครับ เพราะถ้าไม่มีเทอร่าเข้ามานะ ป่านนี้อีฟก็ยังคงคบกับครูเบียนอยู่แน่ๆ แต่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วทุกคนก็เลือกจะเคลียร์กันตรงๆแล้วนะ อีฟขอตัวไปเคลียร์กับครูเบียนให้จบๆ แต่เหมือนจะดูเป็นการเคลียร์ตรงๆไปหน่อย เพราะแต่ละเรื่องที่อีกฝ่ายพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดต่อหน้ามาร์คกับเทอร่าเลยสักนิด แต่ช่างเถอะมาร์คยอมโอเคก็ได้ อย่างน้อยจะได้เคลียร์กันให้จบไป ซึ่งในที่สุดแล้วก็จะเคลียร์กันเสร็จนะครับ เป็นการจบเรื่องราวอีเก่าอีแก่ของอีฟลงแบบไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ช่างเธอเถอะพี่ มาคุยเรื่องเราดีกว่า ช่วงนี้พี่ได้คุยกับพ่อแม่บ้างไหมอะหลังจากกลับมาที่นี่เนี่ย โอลิเวอร์ถามมาร์ค มาร์คเองก็บอกว่ายังเลย พี่ก็พยายามจะติดต่อพวกเขาไปแล้วนะ แต่เหมือนจะไม่มีสัญญาณตอบรับ อันเลนเขาบอกว่ามันมีคลื่นมารบกวนพวกเราไว้เนี่ยมาร์คก็เลยพูดตามตรงว่าเขาห่วงคนที่โลกมากๆตอนนี้ ก็เลยวางแผนจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่และเพื่อนๆที่โลกซะหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงออกตัวกันได้แล้วแหละ ก็เลยชวนโอลิเวอร์ไปด้วยกัน แต่เขายังไปไม่ได้หรอก ต้องมีคนคอยเฝ้าอันเลนตอนรักษาตัวอยู่ งานนี้คนที่กลับโลกก็เลยจะเป็นแค่สามพ่อแม่ลูกเท่านั้น และในจังหวะนี้อีฟก็จะเคลียร์กับไอ้ปากดีนั่นจนเสร็จพอดี ก็เลยจะไปบอกลาอันเลนแล้วไปเตรียมตัวกลับโลกด้วยกัน แต่ที่น่าสนใจเนี่ยมันคือช่วงก่อนที่ทุกคนจะจากลากันครับ เทอร่าได้ถามทิ้งท้ายแม่ไว้ด้วยว่าหมามีหมามีได้จัดการหมอนั่นหรือเปล่าคะ ใช่ครับ มีแววแล้วว่าเทอร่าจะโตมาเป็นคนแบบไหนนะครับ เรื่องราวในช่วงนี้ก็จะให้เห็นการฟื้นตัวของอัลเลนเรื่อยๆนะครับตัดสลับกับเมียที่มาเฝ้าพร้อมกับพี่ชายที่ตาปูดหลังโดนอีฟเล่นงานมาแบบนี้ไหนจะมีหมอมาอัปเดตอาการแล้วก็โอลิเวอร์ที่มารายงานอะไรต่างๆเพิ่มเติมด้วยเพราะตอนนี้ Thragg ที่มาพร้อมกับลูกๆกำลังขยายอาณาเขตของพวกเขาไปเรื่อยๆหลังส่งสัญญาณเตือนมาทางฝั่งของสมาพันธ์ดาวเคราะห์จากการบุกรอบที่แล้วตอนนี้เราควรต้องกังวลบ้างแล้วล่ะนะไม่งั้น Thragg ขยายอาณานิคมไปดาวอื่นๆมากมายและสร้างกองทัพมาบุกพวกเราทีเดียวมีหวังเราซวยแน่ๆซึ่งแต่ละอย่างมันก็น่าห่วงจริงๆนะครับเพราะเราจะเห็นว่า Thragg ที่ส่งลูกๆมากวาดล้างดาวต่างๆเนี่ยกำลังโอหังสุดๆเลยโดยเฉพาะโอนานที่เบียวจัดๆเขาสังหารหมดไม่สนลูกใครจนเออร์ซอลเนี่ยต้องมาเบรกเอาไว้บ้างเพราะเธอกลัวว่าจะเสียคู่หูไปนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ยฉันกำลังทำตามคำสั่งของท่านพ่ออยู่นะพิชิตก็คือพิชิตให้ราบสิคนพวกนี้มันต้องกลัวเราแบบหัวหดคำพูดของโอนานนั้นเรียกว่าโอหังตามที่ว่าจริงๆแหละครับแต่เออร์ซอลนั้นไม่เห็นด้วยคนพวกนี้มันกลัวเราไปแล้วพวกมันก็ถูกพิชิตดาวไปแล้วเรียบร้อยด้วยไม่มีเหตุผลที่นายต้องทรมานพวกเขาต่อแบบนี้มันจะดีกว่าไหมถ้าใช้อำนาจที่มีเปลี่ยนให้พวกมันภักดีกับเราซึ่งก็ฟังดูมีเหตุผลกว่าใช้แรงแก้ปัญหาแบบพี่สกินเฮดมากๆเลยนะครับว่าแล้วขณะที่กำลังถกกันก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นมาจากเบื้องบนและใช่ครับ Thragg ปรากฏตัวด้วยตัวเองต่อหน้าทั้งคู่ว่าไงลูกๆมีปัญหากันอยู่หรือเปล่าแน่นอนว่าสภาพหน้าเกรงขามขนาดเนี้ยบอกไปใครจะกล้าพูดวะเนี่ยพวกลูกๆก็เลยเลือกจะเงียบและบอกว่าไม่ค่ะไม่มีเลยโลกนี้เป็นของเราโดยสมบูรณ์แล้วจักรวรรดิเรากำลังขยายใหญ่โตขึ้นแล้วค่ะท่านพ่อทีนี้เรื่องที่ทะเลาะกันมันก็เลยเงียบไปแต่ก็ทิ้งให้เราได้ขบคิดกันต่อว่าขณะที่ลูกๆของ Thragg คนอื่นๆมีความเลือดร้อนตามแบบฉบับของวิลทรัมมีความบ้าระห่ำแบบพ่อแต่ดูเหมือนจะมีเออร์ซอลเนี่ยแหละที่คุมอารมณ์โกรธของตัวเองได้ดีกว่าคนอื่นๆและเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆด้วยซึ่งความฉลาดและเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างได้รวดเร็วแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวของเออร์ซอลนั้นมีบทบาทในอนาคตนั่นเองแหละครับขณะที่จักรวรรดิของ Thragg กำลังไปได้สวยภาพก็จะตัดมาทางฝั่งของโนแลนกันบ้างในฐานะจักรพรรดิวิลทรัมที่เพิ่งเสร็จภารกิจในสงครามกับพวกเทคนิเชียนเขาก็ตรงกลับมายังศูนย์บัญชาการของวิลทรัมแต่ก็ต้องเจอกับเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่เมื่อเขาได้เจอกับมาร์คและครอบครัวอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเรียกว่าจะรออะไรล่ะครับโนแลนพุ่งเข้ามากอดมาร์คด้วยความคิดถึงสุดๆและถามว่ามากันนานยังเนี่ยพอดีในสงครามพ่อถูกตัดสัญญาณไปเนี่ยก่อนที่เจ้าตัวจะเดินไปเล่นกับหลานสุดที่รักที่โตขึ้นมาเยอะแล้วมาถึงปุ๊บปู่โนแลนก็สอนให้หลานรู้จักควบคุมความกลัวเลยซึ่งตรงนี้ก็มาจากเหตุการณ์ที่มาร์คพาลูกบินด้วยความเร็วสูงแล้วก็อยู่ข้างบนฟ้ามากจนเกินไปนั่นแหละเทอร่าก็เลยกลัวแต่ว่าโนแลนเนี่ยสอนให้รู้จักก้าวผ่านความกลัวไปเลยเพราะถ้าหลานก้าวผ่านความกลัวไปไม่ได้นะหลานก็จะต้องกลัวที่สูงอยู่แบบนั้นไปตลอดเพราะงั้นหนามยอกก็ต้องเอาหนามบงก็เรียกว่าเป็นการสอนกันแบบชายแท้วิลทรัมสุดๆนะครับทั้งที่หลานเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆแค่นั้นเองแต่อย่างว่า เจอสังคมนักรบห้อมล้อมอยู่ขนาดเนี้ยก็จะไม่แปลกใจเลยที่เทอร่าจะเป็นเด็กที่เติบโตมากลายเป็นสาวห้าวปากแจ๋วอย่างที่เราจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้นะครับหลังจากทักทายอะไรกันเรียบร้อยก็จะมีจังหวะที่พ่อลูกได้มานั่งคุยอัปเดตกับชิวๆด้วยแต่เหมือนหัวข้อที่คุยเนี่ยจะไม่ชิลสักเท่าไหร่นะครับเพราะมาร์คไม่พอใจที่โนแลนนับเล็กซ์ว่าเป็นสหายแม้โนแลนจะพยายามอธิบายแล้วว่าวิสัยทัศน์ของเล็กซ์มันจะเป็นกับเราจริงๆถ้าโลกดีขึ้นเราก็ดีขึ้นด้วยเพราะงั้นเราจะต้องญาติดีกันเข้าไว้แล้วมันจะโอเคกับเราทั้งสองฝ่ายทั้งชาวโลกทั้งวิลทรัมใช่ระหว่างที่ลูกหายตัวไปแล้วไม่อยู่ตั้งห้าปีเนี่ยเราก็ค่อยๆสานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆนี่แหละพ่ออยากให้ลูกได้เห็นกับตาเนื้อจริงๆว่าเล็กซ์ทำอะไรไปบ้างโลกของเรามันไปได้สวยขนาดไหนก่อนที่พวกเทคนิเชียนมันจะมาบุกซึ่งแน่นอนไม่ว่าโนแลนจะอวยอะไรเล็กซ์มาร์คเขาไม่ฟังอยู่แล้วครับผมไม่สนหรอกว่าไอ้หมอนั่นมันจะทำอะไรดีๆยังไงพ่อลืมไปแล้วเหรอว่าหมอนั่นมันทำอะไรชั่วๆมาก่อนหน้านี้แค่ไหนอ่ะซึ่งโนแลนเองก็แบบมันก็มีแต่พวกที่ต่อต้านเล็กซ์เท่านั้นแหละที่คิดแบบลูกการยืนเคียงข้างกันมันทำให้เราชนะสงครามได้จริงๆนะลูกไม่เห็นหรือไงแต่ทว่าขณะที่โนแลนกำลังพยายามอธิบายต่อสัญญาณเตือนบนยานกลับดังขึ้นอย่างปริศนาทั้งคู่จากที่คุยกันอยู่เนี่ยก็เลยต้องรีบตามไปดูและพบว่าตอนนี้อีฟกำลังเล่นงานอนิซ่าอย่างหนักหน่วงถึงขั้นจะฆ่าแกงกันเลยแหละครับซึ่งปัญหาระหว่างสาวๆเนี่ยเล่นเอาโนแลนถึงกับปวดหัวเพราะเขายังไม่รู้เรื่องที่มาร์คโดนอนิซ่าทำมิดีมีร้ายใส่นั่นเองเขาก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมอีฟถึงต้องเดือดดาลขนาดนั้นโดยในช่วงนี้เราก็จะเห็นจริงๆแหละว่าอีฟสติแตกมากๆคงจะทนไม่ได้ที่เห็นหน้าอนิซ่าหลังรู้ว่าเธอทำอะไรกับมาร์คลงไปซึ่งมาร์คเองก็พยายามห้ามอีฟแหละแต่อีฟก็ไม่ฟังเธอทำแบบนั้นกับนายอ่ะนายจะปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆเนี่ยนะนายทำได้แต่ฉันปล่อยไว้ไม่ได้หรอกเท่านั้นแหละครับโนแลนที่พยุงอนิซ่าขึ้นมาก็เปลี่ยนไปคว้าคอเธอทันทีแกแกทำอะไรลูกชายฉันซึ่งดูจากสีหน้าของอนิซ่าก็รู้ทันทีว่าบารมีของโนแลนนั้นยิ่งใหญ่และก็น่ากลัวมากๆจนเธอถึงกับหน้าเหวอไปเลยซึ่งช็อตๆเนี้ยมันก็น่าเกรงขามจริงๆแหละนะครับแต่สุดท้ายแล้วมาร์กเองกลับเลือกจะมาบอกว่าไม่เธอไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นหรอกครับพ่ออนิซ่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลยเล่นเอาอีฟที่รู้ความจริงเนี่ยถึงกับหงุดหงิดสุดๆแต่พอเริ่มทำความเข้าใจสถานการณ์ได้เธอก็เงียบสงบลงแล้วโนแลนก็ไล่อนิซ่าไปให้พ้นหน้าพร้อมกับความตึงของสองผัวเมียอีฟกับมาร์คจนทั้งคู่ต้องมาเคลียร์กันต่อที่ห้องตอนเทอร่าหลับไปแล้วอีฟนั้นได้ขอโทษมาร์คครับพอดีว่าตอนนั้นเธอสติแตกไปหน่อยอนิซ่าแค่ถามฉันเองว่านายไปไหนแล้วฉันก็เผลอบันดาลโทสะใส่เธอไปเองแหละเอาจริงก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าโมโหขนาดนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะอีฟได้ขอโทษและสารภาพความจริงกับมาร์คออกมาว่าตอนนั้นเธอรู้สึกยังไงพร้อมกับมาร์คเองก็อยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้จบๆไปเหมือนกันแหละและเขา จะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเพราะยังไงตอนนี้เขาก็ move on ได้แล้ว เขาแค่ไม่อยากให้พ่อแม่ตัวเองอ่ะมากังวลกับเรื่องนี้ทั้งที่มันผ่านมานานมากๆแล้ว ตัวมาร์กเองเขาก็บอกว่าเขาอ่ะก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันเงียบหายไปในกลีบเมฆแบบนี้หรอกนะ แต่ทำไงได้ล่ะ ชีวิตตอนนี้ของเขามันก็ดีมากๆแล้ว และเขาก็แคร์คนในครอบครัวสุดๆ สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือขอให้เราได้ใช้เวลากับลูกเท่านั้นก็เพียงพอแล้วอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็แล้วไป นี่คือสิ่งที่จะเป็นไปหลังจากนี้ และฉันไม่อยากให้อะไรๆมาพลากโมเมนต์พ่อแม่ลูกของเราไป หวังว่าเธอจะเข้าใจฉันนะ อีฟ แล้วมาร์กก็ยิ้มออกมาด้วยสีหน้าที่สบายใจ ดูท่าแล้วเขาจะ move on จากเหตุการณ์หน่มน้าของอนิซ่าไปได้อย่างสมบูรณ์แล้วล่ะครับก่อนที่เล่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ใน Invincible นี้จะจบลง ภาพจะให้เราเห็นว่าอนิซ่าบินลงไปยังโลก ณ บ้านกลางเขาแห่งหนึ่ง และเดินเข้าไปพบกับสกอตต์เมอร์ฟี่ สามีของเธอที่ตอนนี้ทั้งคู่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชีวิตของเธอนั้นมีความสุขดีมากๆกับครอบครัวนี้ ดูจากท่าทางของอนิซ่าที่ไม่ใช่พวกบ้าระห่ำแบบแต่ก่อนแล้ว เธอคงจะค้นพบความสุขของชีวิตจริงๆสักที เราก็เลยรู้ว่าเธอก็คงอยากจะก้าวผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมาเหมือนกันนั่นแหละ แม้ที่ผ่านมาเธอจะทำเรื่องไม่ดีเอาไว้มามากมายนะครับ แล้วในช่วงท้ายเราก็จะได้ยินเสียงเด็กชายน้อยๆเรียกอนิซ่าว่าหมามีจากข้างหลัง แล้วทั้งคู่ก็จะกอดกันครับ และเรื่องก็จะเฉลยให้เราเห็นแบบชัดเจนเลยว่าเด็กชายคนนั้นที่เป็นลูกของอนิซ่าเนี่ยเธอมีหน้าตาเหมือนกับมาร์คเกรสันแบบเป๊ะๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีผิว ทั้งสีผม ทั้งโครงหน้า นี่แหละ ดี เอ็น เอ ของวิลทรัมแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยก็เกิน เจ็ดสิบห้า แน่ๆ เพราะมาร์คก็ยังถือว่าเป็นลูกครึ่งวิลทรัมอยู่ แต่ด้วยเลือดที่เข้มข้นขนาดนี้มันก็เพียงพอที่จะทำให้เด็กน้อยคนนี้เป็นวิลทรัมขนาดแท้ได้แล้วแหละครับ เพราะขนาดเทอร่าเองยังเป็นแค่ลูกครึ่งเลย โดยที่เรื่องจะบอกเราว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่ามาร์กี้เมอร์ฟี่เป็นลูกแท้ๆของมาร์คกับอนิซ่าเลย โดยมาร์กี้คนนี้เนี่ยเขาก็จะมีบทบาทสำคัญมากๆในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับ ยังไงฝากทุกคนรอติดตามกันให้ดี ก่อนที่เรื่องราวใน Invincible เล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จะจบลงที่ฉากฉากนี้แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มาจนได้นะ ลูกแท้ๆของมาร์คกับอนิซ่าที่ตอนนี้เริ่มโตขึ้นมาแล้วหลังจาก time skip ไป ห้า ปี แถมที่คนนี้นะครับยังเป็นวิลทรัมแบบสมบูรณ์แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่างหาก ส่วนเรื่องราวของ Invincible ตอนนี้เรียกว่าอีรุงตุงนางไปหมด หวยมันจะออกมาหน้าไหนก็ไม่รู้ เดายากสุดๆไปเลยแหละครับ ยังไงฝากทุกคนติดตามกันต่อแบบยาวๆด้วยนะครับ อีกแค่ไม่กี่เล่มเรื่องราวก็จะตัดเข้าสู่องค์ท้ายอย่างสมบูรณ์แล้วแหละครับ เรื่องราวกำลังเข้มข้นมากๆเลย ติดตามกันต่อไปด้วยกันนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับกล้าติดการ์ตูนได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ